สวัสดีค่ะกอยใจนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์การกินโปรตีน botap นะคะ ก็ กอยกินมาได้ประมาณ 2 เดือนแล้วนะคะ แล้ว ตอนแรกนะคะที่เลือกกินเป็น product นี้นะคะ ตอนแรกไม่มีอะไรเลยนะคะ เพราะว่าไปดูคลิปออกกำลังกายของคุณปุ๋ยนะคะ ในเพจปั้นหุ่นแซ่บ วัย 30 บวกนะคะ ซึ่งหุ่นเขาสวยมากนะคะ ก็คิดว่าอยากมีหุ่นสวยแบบนั้นนะคะ แต่ว่าตอนแรกที่ดูอะค่ะ คือยังไม่ได้ทดลองทานนะคะ ก็คือทดลองออกกำลังกายก่อนนะคะ ซึ่งก็มีวินัยบ้าง ไม่มีวินัยบ้างนะคะ คือไม่มีวินัยนั่นแหละ มันก็เลยทำให้ ยังไม่ได้เห็นผลอะไรมากนะคะ ก็คือออกบ้างไม่ออกบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นคือเรียนหนักแล้วก็ทำงานหนักมากๆ แล้วก็มีเรื่องให้เครียดเยอะมากนะคะ ก็เลย ทำให้ ก็เริ่มออกกำลังกายมาค่ะ แต่พอหลังๆนะคะ ก็เลยเริ่ม หาตัวช่วยนะคะ ที่จะมาทดลองทาน เพราะว่าช่วงที่กอยงานยุ่งมากๆอ่ะ การทานอาหารของกอยอ่ะ คือ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ทานได้ ไม่ค่อยครบนะคะ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นฟาสต์ฟู้ด เพราะว่า ต้องการความรวดเร็วใช่ไหม เราก็แบบเราต้องเดินทาง ต้องออกกำลังกาย ต้องแบบว่า เอ้ย ต้องเดินทาง ต้องขับรถนะคะ แล้วก็ต้องไปทำนู่นทำนี่หลายอย่างนะคะ คือไม่ค่อยมีเวลากินข้าวที่แบบ เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้อ้วนด้วยนะคะ แต่พอได้มาลองโปรตีนนะคะ คือโปรตีนอะเป็นเขาเรียกยังไงอะมันก็ไม่ได้แบบว่าช่วยเผาผลาญได้รวดเร็วขนาดนั้นนะ ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ ก็เลยเริ่มลองทานนะคะ เป็นแบบ ควบคู่กับการออกกำลังกายแบบ 50 นาที 20 นาทีนะคะ เพราะว่าเวลามีน้อยนะคะ ก็เลยแบบลองทำ challenge ดูนะคะ ก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะ คือตอนนี้ยังไม่ได้แบบว่าผอมมากนะ ยังไม่ได้ผอมมากนะคะ แต่ก็คือแบบ กลับมาใส่เสื้อผ้า ตอนวัยเด็กได้แล้วนะคะ ตอนแบบ คือเสื้อตัวเนี้ยก็เคยใส่ได้ตอนมหาวิทยาลัย เคยใส่ได้ตอนมหาลัย แล้วก็ใส่ไม่ได้อีกเลยหลังจากที่ มาทำงาน เพราะว่าอ้วนขึ้นนะคะ ก็จะมีช่วงหนึ่งที่ก็ผอมลงนะ ตอนที่เริ่มจัดฟันใหม่ๆนะ ก็ผอมลงก็ใส่ได้นะคะ แล้วก็ช่วงที่ มีแฟนนะคะ ช่วงแรกๆก็ยังหุ่นดีอยู่เนาะ แต่พอแบบมีแฟนแบบคบกันนานมากนะคะ ก็อ้วนขึ้นนะคะ อ้วนแบบไม่มีสาเหตุใดๆนะคะ เพราะว่ากินแล้วก็นอนอย่างเดียว ก็เลยตอนนี้ก็เลยหันมาดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็เขาเรียกไงอะประจวบกับการแบบเลิกกับแฟนแล้วนะคะ แล้วก็ คิดว่าเราต้องดูแลตัวเองให้ดูดีขึ้นนะ แล้วก็แบบรักตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็เลยลองกิน แล้วก็วันนี้ก็ยังไม่ได้กินนะ ตอนนี้เป็นเวลา ดูผิวก็ดี ตอนนี้ก็กำลังสั่งคอลลาเจนมาลองนะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้วนะคะ ก้อยตื่นสาย เพราะว่าเมื่อคืนนอนดึก ก็เลยวันนี้เดี๋ยวมากิน 4 เม็ดนะ เพราะว่า วันนี้ก้อยจะใช้พลังงานเยอะมาก ในการผลิตกิมจินะคะ ก็เลยคิดว่าจะต้อง กินโปรตีนเยอะหน่อย เพราะช่วงนี้นอนดึกมาก แล้วก็อ่อนเพลียมาก ไม่งั้นก็คือกิมจิอะมันใช้เวลาทำนานมากเหมือนกันนะ เป็นวันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแรงไม่ดี ก็ มันจะรู้สึกเหนื่อยล้าค่ะ ใช่ ร้อนมากเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็เปิดแอร์ก่อนก็ร้อนนะ เดี๋ยวขอปิด ผ้าม่านปิดหน้าต่างแป๊บนึง มาแล้วนะคะ เฮ้ย ร้อนอ่ะ นี่ค่ะยังไม่ได้กินนะ อากาศมันร้อนนี่แหละช่วงนี้นะคะ ก็เลย ตัวนี้นะคะ ขอเล่าก่อนละกันเนาะ ตัวนี้มันมีส่วนผสมของถั่วแดง ผง ถั่วเขียวผง ถั่วดำผง แล้วก็ถั่วขาวผงนะคะ ซึ่งที่เลือกอ่ะ จริงๆอ่ะ เมื่อก่อนก็เคยขายอาหารเสริมนะ แต่ก้อยไม่เคยมั่นใจเท่าไหร่เลยอะเกี่ยวกับอาหารเสริมว่ามันจะไม่มีส่วนผสมอย่างอื่น ซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างดูเจ้าของแบรนด์มานานแล้วค่ะ แล้วก็ มาดูส่วนผสมก็ เฮ้ย มันน่าสนใจอ่ะ ก็คือมันเป็นค่อนข้างเป็นแบบ plantsbase หมดเลยเนาะ ก็เลยทดลองทานนะคะ พอทานก็สิ่งที่เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยอะ ก็คือ เมื่อก่อนเป็นคนปวดประจำเดือนมากนะคะ ปวดชนิดที่ว่า เหงื่อแตกท่วมตัวค่ะ แล้วก็ไม่สามารถลุกไปไหนได้เลยนะคะ ปวดแบบต้องนอนเกร็งอยู่ที่เตียงนะคะ เป็นหนักขนาดนั้นนะคะ นอนบิด นอนเกร็ง นอนร้องโอดโอยนะคะ เพราะว่ามันเขาเรียกยังไงอ่ะ ไม่รู้ว่าแต่ว่าไม่ได้เป็นทุกเดือนนะ คือแต่ปวดทุกเดือน แต่ว่าไม่ได้ปวดหนักทุกเดือนนะคะ ก็จะเป็นบางช่วง แต่มันก็จะปวดทรมานหน่วงๆทุกเดือนค่ะ แต่สิ่งที่สังเกตได้นะคะ ของการหลังจากทานโปรตีนไปได้ประมาณ1เดือน ประจำเดือนมา ก็ไม่รู้ตัวเลยว่าประจำเดือนมา ใช่ เพราะปกติอะก็คือจะนับวัน ที่ประจำเดือนจะมาครั้งแรกใช่ไหม แต่ จะมีช่วงหนึ่งที่ก้อยเครียด แล้วก็เลือดกระปิดกระปอย ก็เลยไม่รู้ว่าประจำเดือนก้อยจะมาตรงปกติไหม นี่ก็ไม่ได้สนใจละ เพราะว่าแบบไม่อยากเครียดไง พอเมื่อไหร่ที่เริ่มเครียดก็จะเป็นโรคนี้ แล้วก็ หลังจากนั้น ก็ไม่รู้เรื่องเลยอะว่าประจำเดือนมา เพราะมันไม่ปวดท้อง คือไม่ปวดท้องเลยนะคะ แต่ว่าพอผ่านไปประมาณ ประมาณช่วง วันสองวันนะคะมันก็จะเริ่มมีอาการนิดหน่อยแต่มันไม่ได้ปวดเหมือนที่ผ่านมามันแค่จะหน่วงหน่วงท้องนิดๆนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยดีแล้วก็อีกอันนึงนะคะอีกโรคหนึ่งที่ค่อยเป็นประจำสม่ำเสมอและต้องพึ่งพาหมอนะคะนั่นก็คือหมอนวดนะคะ ก้อยติดหมอนวดมากเพราะว่าก้อยมีปัญหาเรื่องออฟฟิศซินโดรม แบบปวดตรงนี้ แล้วก็ปวดข้างหลังเป็นประจำนะคะเนื่องด้วยสาเหตุที่ก้อยอะทำงานเป็นเซลล์ใช่ไหมแล้วก็ต้องขับรถเป็นประจำ ทุกวันนะคะ แล้วก็ขับทางไกลด้วยก็คือขับจากกรุงเทพไประยองไปกลับ ประมาณ 2-3 ปีได้นะคะ ใช่เพิ่งตอนนี้เพิ่งย้ายมาอยู่แถวแถวกรุงเทพนะคะเพิ่งย้ายมาอยู่แถวแถวใกล้ๆกรุงเทพมากขึ้นนะคะก็เลยจะ การขับรถก็จะน้อยลงแต่อาการไม่หายนะคะ พอนั่งทำออฟฟิศที่มากพอกลับมานั่งออฟฟิศมากขึ้น ก็มีปัญหาเรื่องตรงนี้ แล้วก็ข้างหลัง แล้วก็กอยจะต้องนอนเตียงแบบ นุ่มยวบอะซึ่งเขาบอกว่ามันไม่ดีต่อเขาบอกว่ามันไม่ดีต่อหลังแต่กอยไม่สามารถนอนที่นอนแข็งได้เลยนะคะเมื่อก่อนนะ คือแข็งนี่ไม่ได้หมายถึงแข็งแบบพื้นนะแข็งแบบที่ทุกคน คนอื่นนอนอะก็ยังรู้สึกนุ่มอะ แต่กอยอะต้องนอนแบบยวบที่แบบตัวจมอะ ใช่นั่นคือแบบสิ่งที่ก้อยเจอแล้วกอยก็ต้องพึ่งหมอนวดทุกๆ3เดือนนะคะทุก3เดือนจริงๆเพราะพอเหมือนครบ3เดือนปุ๊บอาการกอยก็จะกลับมาแล้วค่ะแล้วกอยก็จะต้องไปนวดทุกครั้งแล้วบางหมอนวดก็นวดได้ไม่แบบไม่แรงอะแบบมันไม่ถึงใจอะคือแบบว่า คือเขานวดแบบกดจุดไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้กอยแบบไม่หายแล้วก็ต้องไปหลายๆรอบใช่ไหมคะแต่พอหลังจากที่กอยเริ่มออกกำลังกายแล้วก็เริ่มทานโปรตีนอาการปวดหลังกอยหายไปเลยตอนแรกที่นอนที่บ้านนะคะที่นอนบ้านใหม่นี่นะ คือบ้านเก่าอะ ที่เก่าอะค่ะเป็นที่นอนยวบยวบใช่ไหมแล้วบ้านใหม่อะเป็นที่นอนแบบ ที่มันจะมีความฟอร์มตัวนิดนึงอะ มันจะแบบแน่นๆหน่อยแต่ว่ามันก็นุ่มนะแต่กอยนอนไม่ได้กอยนอนไม่ได้มาประมาณ3เดือนเพราะกอยปวดหลัง แต่กอยทนนอนนะคะทนนอนแบบทรมานอะแล้วก็นอนไม่หลับ ก็เป็นช่วงโควิดพอดีหาหมอนวดก็ไม่ได้นะคะทำอะไรไม่ได้เลยกอยก็เลยเริ่มจากงั้นลองออกกำลังกายแบบยืดกล้ามเนื้อ ถ้าในคลิปของคุณปุ๋ยเลยค่ะที่กอยเอามาลองใช้นะคะก็คือเป็นพวก body weight ต่างๆนะคะแต่ก็จะเน้นช่วงหลังให้มากขึ้นนะแล้วก็กินโปรตีน เฮ้ยนี่ผ่านมาประมาณ คือก่อนออกกำลังกายก่อนหน้าที่จะทานโปรตีนนะ ก็น่าจะได้ประมาณ3เดือนแล้วนะ ก้อยไม่ปวดหลังแล้วค่ะอาการปวดหลังของก้อยหายไปแล้ว แล้วคือก้อยก็เครียดน้อยลงนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้คืออยากนอนแต่นอนไม่ได้เพราะว่าปวดหลัง แล้วก็คือมันดีใจอ่ะเพราะว่าเราไม่ต้องพึ่งพาหมอนวดอ่ะแล้วสถานการณ์โควิดอ่ะหมอนวดก็ชอบปิดเป็นประจำนะคะแล้วมันทรมานมากเลยนะคะใครปวดหลังจะรู้ดี ไปเลยไม่พูดมากนะคะกินก่อนกินก่อน เมื่อกี้ว่าจะกินแล้วมันร้อน วันนี้จะต้องใช้พลังงานมากเลยนะคะก็เลยว่าจะทานสัก4 เม็ด เมื่อวาน กอยขับรถ เอาไม่เมื่อวานกอยทำงานอยู่ที่ออฟฟิศนะคะแต่ว่ากอยนอนดึกสะสมมาประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วทีเนี้ย เมื่อวานต้องไปทำหลายอย่างก็คือทำงานเสร็จส่งของลูกค้าเสร็จแล้วก็ต้องไปซื้อของกิมจิแล้วเมื่อวานเป็นวันศุกร์รถติดมากนะคะ ก้อยกลับบ้านมาคือแบบเกือบน็อกอะแต่ว่ามาทำอะไรทุกอย่างนะคะถึงเที่ยงคืน รันตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะตื่น 7 โมง ทำงานแล้วก็นอนเที่ยงคืนทำแบบนี้นะคะเป็นเวลา 3-4 เดือนได้แล้วนะคะเพราะกิจวัตรประจำวันก็ยุ่งมากๆจริงๆนะคะตอนนี้กำลังพยายามบริหารจัดการเวลาใหม่ เยอะมากแล้วก็เดี๋ยวมีมาเล่าอีกนิดนึง จริงเหรอ วันนี้ไม่ได้กินข้าวนะ <coughs> เพราะว่าตื่นสายนะคะ อยากแบบนอนให้เต็มอิ่ม อยากให้แบบ เขาเรื่องเรียกไงร่างกายสดชื่นนะคะจริงๆวันนี้ต้องออกกำลังกายแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปออกตอนเย็น ก็มาอัดคลิปคุยกับเพื่อนๆก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ เมื่อกี้ว่าจะเล่าอะไรนะ อีกอย่างหนึ่งที่ก้อยรู้สึกกับ ตัวนี้อ่ะอ๋อ เมื่อก่อนนะคะกิจวัตรประจำวันของก้อยคือการทำงาน5วันหยุดเสาร์เอ้ยไม่ดิ หยุดวันเสาร์ไปเรียนวันอาทิตย์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก้อยจะมีเวลาพักแค่1วันแล้วตอนนี้ก้อยพักไม่ได้เพราะก้อยทำกิมจิ ก้อยทำกิมจิเพราะฉะนั้นวันเสาร์ จะเป็นเวลาของการทำกิมจิทั้งวัน คือเวลาก้อยแบบแน่นมากอะค่ะก้อยไม่มีเวลาที่จะ ออกกำลังกายเลยมันเลยทำให้ก้อยต้องเอาเวลาเหล่านี้ไปยัด ในตอนเย็นของทุกๆวันซึ่งกรุงเทพกว่าจะกลับมาถึงบ้าน ก็ปาไปประมาณทุ่ม 2 ทุ่มกว่าจะกินข้าวกว่าจะทำเคลียร์งานเช็คงาน นู่นนี่นั่นนะคะเก็บนู่นนี่นั่นล้างจานอะไรก็แล้วแต่ ก็ประมาณ4 ทุ่มเสร็จภารกิจทุกอย่าง กอยจะได้ออกกำลังกายหลัง4 ทุ่มทุกวัน หรือไม่ก็จะทำอะไรเสร็จ5 ทุ่มเที่ยงคืนอย่างนี้ค่ะก็ต้องออกกำลังกายในช่วงเวลานั้นแล้วเมื่อก่อนอ่ะ กอย เอาโปรตีนนะคะเก็บไปกินตอนเย็นก่อนออกกำลังกาย15 นาทีเพราะว่าช่วงที่ทำ challenge แรกๆอ่ะก็คิดว่าแบบ กินโปรตีนก่อนออกกำลังกายอ่ะก็จะแบบเขาจะช่วยเผาผลาญได้ดียิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราออกกำลังกายดึก แต่รู้ไหมเพื่อนๆคือโปรตีนอ่ะ มันดีดเว้ย ช่วงแรกที่กอยกินอ่ะกอยแบบนอนไม่หลับ ทั้งๆที่ก้อยออกกำลังกายอย่างเหนื่อยมากนะก้อยออกประมาณ 20-30 นาทีนะคะในช่วง อาทิตย์แรกมั้ง แต่ตอนกลางวันน่ะคือไม่ได้กินนะตอนเช้าถึงกลางวันน่ะไม่ได้กิน แล้วกินแบบ เขาเรียกยังไงอะ กินตอนเช้าถึงเย็นนะคะจะรู้สึกเพลียง่วงตอนช่วงบ่ายๆก็เป็นอย่างเงี้ยทุกวันแต่ว่าพอตอนเย็นกินโปรตีนเข้าไปออกกำลังกายตอนกลางคืนกินโปรตีนเข้าไปก่อนออกกำลังกาย แล้วปรากฏว่าทั้งคืนนอนไม่ได้ค่ะ เพราะมัน fresh อะอยู่ดีๆสมองก็ fresh เฉยเลยร่างกายก็ fresh เฉยเลยอะมันไม่นอนอะแล้วก็แบบถามตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉันทำไมฉันกลับมาเป็นแบบนี้อีกแล้วอย่างเงี้ยคือไม่นอนตอนกลางคืนอีกแล้ว ช่วงที่ไม่นอนตอนกลางคืนคือช่วงที่เครียดนะตอนนั้นนะคะแต่ตอนนี้คือก็ไม่ได้เครียด ก็ไม่ได้มีภาวะอะไรแล้วแล้วก็แบบ เขาเรียกยังไงอะ เราออกกำลังกายอย่างเหนื่อยอะ แล้วทำไมถึงแบบเราถึงไม่ง่วงนอนไม่อ่อนเพลียก็เพิ่งมารู้ว่าก็ไม่ใช่เพิ่งมารู้สิก็ลองคิดว่าตอนแรกก็คิดว่าหรือว่าจะเป็นโปรตีนวะหรือเราจะลองปรับโปรตีนมากินตอนเช้าดู แต่ก็ยังออกกำลังกายตอนเย็นเหมือนเดิมนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยหลังจากอาทิตย์นั้นนะคะที่ทดลองทานไปแล้วค่ะก็กลับมาลองกินโปรตีนตอนเช้าค่ะคือกินตอน7อ่ะตื่นนอนอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ลงมากินก่อนออกไปทำงาน แล้วก็กลับมาออกกำลังกาย รู้แล้วค่ะรู้สาเหตุของการนอนไม่หลับในครั้งนั้นแล้วค่ะเพราะว่าโปรตีนนะคะ เพราะโปรตีนนะคะ คือโปรตีนมันทำให้เซลล์ตื่นอะเซลล์ทุกอย่างในร่างกายตื่นค่ะ fresh มากนะคะไม่ได้นอนทั้งคืนเลยนะคะ run ยาวถึงเช้าแล้วก็ เขาเรียกไง run ยาวถึงเช้าเลย จนตอนนี้นะคะ กอยไม่กินแล้วนะคะตอนเย็นเลิกกินไปแล้วค่ะเพราะว่า โอ้โห ไม่ไหวจริงๆค่ะ ร่างกายกอยแบบยิ่งกว่ากาแฟอะ แล้วกอยก็มากินตอนเช้าก็ทำให้ กอยสามารถแบบเขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวิตได้ระหว่างวันนะคะ เมื่อก่อนตอนแรกกินแค่2เม็ด ตอนที่กินเริ่มต้น2เม็ดนะคะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะ เพราะหลังๆก็เริ่มปรับมากินเป็น3เม็ด4เม็ดนะคะ มันก็รู้สึกว่าร่างกายเราแบบเฟรชมากกว่าค่ะ ทุกวันนี้ก็กินประมาณวันไหนที่ต้องใช้ร่างกายหนัก ต้องใช้พลังงานมากๆ ก็จะกินประมาณ เขาเรียกว่าอะไรอะ3 ถึง 4 เม็ด หรือบางทีก็ไป5เม็ด6เม็ดเลยนะคะ อยู่ที่ว่าแบบ เราก็ใช้ร่างกายหนักแค่ไหนนะคะ ก็ อยากฝากทุกคนนะ ลองเปิดใจดูนะคะ ตัวนี้ก็ปลอดภัยจริงๆนะคะ ขณะคุณปุ๋ยเขาท้องอยู่อ่ะเขายังกินได้เลย เขายังกินมาต่อเนื่องนะคะ ซึ่งตอนนี้ก้อยก็มี product อื่นๆนะคะ ที่อยากจะทดลองในกลุ่ม LINE ของ botap นะคะ ตอนนี้ก็มีปัญหาก็คือ สิว เต็มหน้าเลยนะคะ คือกอยอ่ะเปลี่ยนเครื่องสำอางไม่ได้ ไม่ใช่เครื่องสำอางพูดผิด เปลี่ยนสกินแคร์ไม่ได้เลย เมื่อไหร่ที่เปลี่ยนสกินแคร์นะคะ เหมือนหน้าก็จะต้องสตาร์ททุกอย่างใหม่หมด จะเริ่มแพ้สิวขึ้นผดขึ้นนะคะ แล้วก็คันยุบยิบทั่วหน้านะคะ กว่าที่หน้าจะดีขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็ไปเปลี่ยนโฟมล้างหน้าเหมือนกัน เปลี่ยนโฟมล้างหน้าไม่ว่าจะเป็นแพงแค่ไหนก็แพ้ค่ะ counter brand แค่ไหนก็แพ้ เปลี่ยนโฟมล้างหน้าตอนนี้หน้าเพิ่งดีขึ้นนะคะ แต่ว่ามันยังมีความเป็นผดๆอยู่ ก็เลยคิดว่าว่าจะลองสั่งเป็นพวกวิตามินซีคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ plus ตัวใหม่มาลองทานนะว่าผิวใสหรือเปล่า ให้เพื่อนดูเลยนะว่านี่คือผิวจริงของกอยนะคะ ผิวจริงๆเป็นคนขาว ขาวแต่ขาวเหลืองนะ แต่ว่า ชีวิตประจำวันนะคะไลฟ์สไตล์ก็คือขับรถทุกวันนะคะ ก็แขนก็จะดำค่ะ เจ้าเหมียวเจ้าเหมียว แขนก็อุ๊ย แขนก็จะดำนะคะ แล้วตรงนี้ใส่นาฬิกาตลอดนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดว่าสีผิวมันไม่สม่ำเสมอ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะ ว่า โปรตีน พลัสของเราอะค่ะ จะช่วยเรื่องอะไรบ้าง คอลลาเจนจะช่วยยังไงบ้าง จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของกอยยังไงได้บ้างนะคะ ก็เดี๋ยว ถ้า ได้ลองทานแล้วนะคะ ผลเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตมารีวิวให้ฟังดีกว่าเนาะ วันนี้ก็ได้รีวิวโปรตีนไปแล้วนะ แต่จริงๆก็มีอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งก็คือกาแฟนะคะ หมดไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังสั่งของเข้ามาอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยนะคะ เขามีตัวแทนจำหน่ายเยอะมากนะคะ